ฮัลโหลครับ
มีอะไร
ครับ ผมมีคำถามครับ อืม
มีถามเรื่อง
ไข่กับไก่อะไรเกิดก่อนกันครับ
อะไรนะ
ไข่กับไก่อะไรเกิดก่อนกันครับ
ไก่
ไก่เกิดจากอะไรครับ
ไก่เกิดจากพระเจ้าสร้าง
พระเจ้าสร้างเกิดจากอะไรครับ
พระเจ้าสร้างเกิดจากพระเจ้าอยากสร้าง
เอ้าพระเจ้าอยากสร้างเกิดจากอะไรครับ
เพราะพระเจ้าอยากสร้างไง
แล้วสรุปพระเจ้าอยากสร้างเกิดจากอะไรครับ
ก็เพราะพระเจ้าอยากสร้างไง
เออ รู้ไหมทำอะไรอยู่
ทำอะไรก็ได้
เออ ตอนนี้คุณเป็นแขกจากรายการ bottoncoking tv นะครับ คุณอยากจะฝากอะไรถึงกับ channel นี้มั่งครับ
อ่ะ
ครับ
ไม่ฝากอะไร
เออ แล้ว channel คุณล่ะครับ
ไม่ค่อยได้ยินอ่ะ
แล้วใน channel คุณไหมครับ
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินอีกเหรอ
ไม่ได้ยิน
ฮะ
เฮ้ยช่องชื่ออะไรลืม
บล็อกทีวี
ไม่ได้ฟัง
ถ้ามึงจะลืมอย่างนี้ มึงอย่าจำเลยดีกว่า แล้ว channel คุณชื่ออะไรครับ
Ployza gamamer
ดอท อ่า แล้ว channel คุณ cast เกี่ยวกับอะไรครับ
เกม
เกมอะไรครับ
เกมอะไรก็ได้
เกมอะไรก็ได้นี่คือเกมอะไรเหรอครับ เป็นแนวไหนเหรอครับ
ถามมากเหลือเกิน
ครับ
ถามมากเหลือเกินค่ะ
<laughs>
เอ้ยเป็นไร
อ้าว เป็นคน
เออรู้ว่าเป็นคน
เออเห็นกูเป็นผีได้ไงเรา
เออ
ผมมีคำถามครับ
อีกแล้วเหรอ
What แปลว่าอะไรครับ
แปลว่าอะไรไง
เออแล้ว what แปลว่าอะไรครับ
ก็แปลว่าอะไร
อ่า แล้วสรุป what แปลว่าอะไร
ก็แปลว่าอะไร
อ่าแล้วแปลว่าอะไร
ก็แปลว่าอะไร
อืมแล้วแปลว่าอะไรวะจะทวนคำถามกูทำไมเนี่ยไม่ได้ยินเหรอฮะ
ได้ยิน
เออแล้วมันจะถามกลับกูว่าอะไรทำไมกูก็ถามอยู่ว่า what แปลว่าอะไรก็ได้ยินอยู่ทำไมไม่ตอบ
อะไรไง
แปลว่าอะไร
ก็อะไรไง
อะไรเล่า
บ๊ายบายไปดูการ์ตูนแป๊บ
ไอ้เชี่ยกูอัดคลิปอยู่ไอ้เอ้ย เอาสัตว์เสือกไปจริงด้วย
ไปแล้วบาย
อืม